สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีเครื่องลูกค้านะครับRT 140นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับโม่บางนะครับ จากที่ดูจากโม่แล้วนะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 95 นะครับ ก็แปลกนะครับที่ว่าทำไม คันที่เป็นไดสตาร์ทแบบนี้นะครับ โม่ถึงต้องบางนะครับ ก็ มาจากสกล นะครับ สกลนครนะครับ ก็ มาถึงเมื่อคืนนะครับ แล้วก็วันเมื่อคืนคงไปเช่าโรงแรมนอนอยู่แถวเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะรอกลับวันนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมาอัพเป็น155นะครับ ตัวนี้เป็น สายแตนนะครับสายรถแตน ก็คงจะมีสเต็ปพื้นๆนะครับ คือมีชุดสปริงอะไรพวกนี้นะครับ นี่ฝาสูบนะครับ ย่อยอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ เห็นพี่แกบอกว่า ให้ช่างแถวบ้านรื้อนะครับ ก็รื้อแล้วก็ ไม่ได้ทำนะครับ ก็นี่นะครับสาเหตุนะครับนี่นะครับชาร์ปละลายนะครับเขาบอกว่า อยู่ดีมันติดเลยนะครับขับมาอยู่ดีๆนะครับ เนี่ยครับดูลูกสูบนะครับ สาเหตุนะครับคงน้ำมันเครื่องมาไม่ขึ้นมาเลี้ยงนะครับ เลยทำให้ชาร์ปละลายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็อัพเป็น155นะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ แล้วก็จะถอดอ่างคว้านนะครับถอดหมดทั้งตัวเลยนะครับ คว้านอ่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอีกเครื่องนึงแล้วนะครับ ก็เป็นยันม่านะครับ115เจ้าโลก นะครับ ก็ จะมาเปลี่ยนปอกลูกแหวนนะครับตีบ่าวาวนะครับ แล้วก็ ใส่ชุดไล่ข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลูกปืนนะครับ เดี๋ยวคงต้องเอาลงมาลื้อดูก่อนนะครับ ว่า มันดีไหมนะครับ มันเกี่ยวเดียวแบบว่าจะหลุดนั่นนะ หัวเล็กนี่ก็มีนะเนี่ย นี่
ไม่เหมือนไม่อยู่ข้างนอก
ทำไมไหม จะหลุดแล้วนะ เดี๋ยวพี่มาจากไหนกันนะพี่ อ๋อบางกระทุ่มแค่นี้เอง อ๋อโอเคเครื่องยำนาเหรอพี่ อ๋อโอเคนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมาลื้อดูนะครับผมเดี๋ยวจะลื้อทีเดียวนะครับสองเครื่องเลยนะครับผม ฮะ ตุ้มอะไรตุ้มขาด โอ้นี่นะครับ ตุ่มขาด แล้วก็ <coughs> โอ้ลูกปืนเอาเรื่องอยู่นะครับ บอลเยอะนะครับ อะไรมันก็กักกักอยู่วะ อ่ะนะครับก็เดี๋ยว <coughs> มาดูตัวคูโบต้าบ้างนะครับมาดูลูกปืน โอ้ ดูแล้วก็น่าจะโละนะครับโอ้โห น้ำมันเครื่องนะครับเป็นยางกันนะครับนี่ เอาเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยว จะล้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่างขึ้นไปคว้านก่อนครับ ไม่ล้างออกแล้วก็ ล้างออกไหม
โซดาไฟ
พอตัวไฟไม่ต้องใช้ไม่ออกแล้วตอนเครื่องอ่ะ
ตายแน่
น้ำมันเครื่องเปียกนี่ไม่ออกเลยไม่ต้องไปราดเลยพวกนี้ต้องน้ำมันเครื่องแห้งๆถึงจะออก ข้างในมันเป็นไงพอได้ไหมนะ โอ้โห ดูเราเรื่องนะครับเครื่องนี้นะครับ นะครับก็สำหรับยันมานะครับก็สรุปแล้วเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับทั้งตัวนะครับ แล้วก็ <coughs> จะเปลี่ยนปั๊มหัวฉีดด้วยใช่ไหมพี่ มันติดยากเหรอ เป็นไง หมดแล้ว <laughs> ได้เดี๋ยวใช้เป็นของ NLR นะครับ เพราะว่าของแท้นี่ราคาสูงมากนะครับ แพงกว่า ไดเล็กอีกนะครับ เป็นยายเหรอ แล้วเขียน115
นี่ปอกเนี่ย
เอาเปลี่ยนเลยน้อง <laughs> เอาลูกก็เปลี่ยนมา
เปลี่ยนลูกอย่างเดียวแล้ว
นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มประกอบ นะครับ ดูลูกสูบดิ นี่นะครับจะเป็นรูปหลุมหลบวาล์วแบบนี้นะครับของเจ้าโลกนะครับ ใส่ตรงรุ่นนะครับ โอเคนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูเสื้อRT นะครับตอนนี้คว้านอ่างเรียบร้อยนะครับ ก็สาเหตุนะครับที่ผมคิดว่านะครับที่น้ำมันเครื่องชาร์ปละลายนะครับ น่าจะมาจากน้ำมันเครื่องไม่ถ่ายนะครับ อีกคราวนี้นะครับมันข้นนะครับคราวนี้มันอาจจะอุดตามรูนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ที่ผมคว้านอ่างอยู่นะครับผมเห็นมันไหลออกมานะครับเป็นท่อนๆท่อนๆเลยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีรูน้ำมันอยู่นะครับ ช่วงใต้เนี่ยนะครับ ก็เลยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าแน่นอนนะครับน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น คือน้ำมันเครื่องตันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอาไปล้างอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ไล่ น้ำมันช่างต่อหลักอยู่บนตัวนะ โอเค โอเคนะครับ นะครับก็ตอนนี้นะครับใส่เฟืองนะครับใส่เบี้ยวอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับข้างในนะครับ แล้วก็ สูบใส่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างเลยชุดสปริงอะไรใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ดูได้ไหม โอเค เอารูเหล็กไปฝั่งนี้ เอาน็อตคัดรอยเขาเปลี่ยนน็อตใหม่เนี่ย แสดงว่าหลุดมาหรือเปล่าเนี่ย
เครื่องทำแล้วการกับการกัน
เออ เอาตูบต้องตีบ่าวาว เป็นไงน้อง โอ้โหนี่ไล่ลงมานี่นะเป็นกองเนี่ย
ไป
นะ
นี่ อันนู้นอันเก่า
อ๋อ นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเริ่มประกอบเลยนะครับผม อะไรชุดมานี้เอามาแล้วนะ เหลือกี่ชุดนะ
ไม่รู้ต่อเหลือกี่ชุดอะ
นี่นะครับ สูบแท้นะครับ แล้วก็ปอกลูกแหวนแท้ นี่นะครับ RT 105แล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงกระแท้นะครับ104กับ105นะครับข้อเหวี่ยงมันจะชักยาวไม่เท่ากันนะครับคนละตัวนะครับบางคนเข้าใจว่าเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับ เท่ากัน2 มิลนะครับ105มันจะชัก98นะครับ แล้วก็104มันจะชัก96นะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วเกิดแปลงเป็นลูก105แล้วนะครับมันต้องคว้านอ่างแล้วก็ เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับแต่ถ้า ใครที่อยากทำงบประหยัดคือไม่เปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ของ NLR นะครับปอกลูกแหวนนะครับเพราะว่าลูกสูบมันจะยาวกว่า ของแท้นะครับเขาจะทำมาเพื่อแปลง104เป็น105โดยตรงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกพักหนึ่งนะครับผม นะครับก็ สำหรับเครื่อง ยันม่านะครับ115นะครับก็ จะเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับ กับวาล์วปั๊ม หัวฉีดนะครับ NR นะครับ อันนี้วาล์วปั๊มเป็นของแท้นะครับนี่นะครับ มีหัวฉีดกับลูกปั๊มนะครับที่เป็น NR นะครับก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับก็คือรับประกัน6 เดือนนะครับสำหรับปั๊มหัวฉีดนะครับพวกนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างต๋องเปลี่ยนแล้วก็เอาไปเทสนะครับ แล้วตั้งปอนใหม่นะครับผม ตัวนี้นะปอนหัวฉีดก็ประมาณ120นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เกิน150นะครับ โอเคนะครับ นะครับก็ ตัวนี้ก็ใส่โม่เรียบร้อยนะครับนี่งานเข้านะ <laughs> ลืมใส่ตัวไดสตาร์ท นี่นะครับเดี๋ยวต้องถอดโม่ออกใหม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันหนานะครับนี่ มันใส่ไม่ได้นะครับ โอ้โหรุ่นนี้ไดสตาร์ทด้วย เดี๋ยวต้องถอดโม่ออกก่อนนะครับ กระปอกอะไรก็ใส่เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ <coughs> เจียลูกสุดลูกสูบก็ขึ้นสุดดีใช้ได้นะครับ ก็เจ้าของก็สั่งให้ทำวาล์วโตด้วยนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวจัดวาล์วโตให้นะครับนี่นะครับ ก็ วาล์วโต40 46นะครับก็พร้อมเปิด port นะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากทำก็ ส่งมาได้นะครับส่งมาทำได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตามแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูบอลลูฉีดนะครับ ดูที่จะได้มาเท่าไหร่ โอ้โหถือว่า150เลยนะ
ไม่ถึง 103ไม่ถึง
ประมาณนี้กำลังสวยนะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับตอนนี้ก็อุ้ยไม่เห็น ต้องใส่ โมน้ำก่อนไอ้นั้นก่อนงั้นใส่พัดลมไม่ได้แล้ว พัดลมมันต้องยึดล่างนี่ ไปขันยากกันนะ
ต้องถอดถังก่อน
ต้องเอาถังออกก่อน เพราะว่ามันจะไม่เหมือนอีที นั่นแหละเพราะมันจะมีน็อตในยึดพัดลมนี่อีก เนี่ยไอเนี่ยใส่มันจะใส่ลำบากว่าไม่รู้เนี่ย โอเคนะครับ ก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สปริงกาวนานะครับไม่ดำเหลือเกิน ได้ท่านี้เองนะครับ เพราะว่าโอ้โห กว่าจะล้างออกนะครับหมดน้ำมันไปตก5 ลิตรมั้งเนี่ยล้างอ่ะ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มปิดฝาข้างเลยนะครับเปลี่ยนซีลหมุนยัง
เสร็จแล้ว
นะครับสำหรับเครื่อง RT นะครับก็วาล์วโตนะครับ40 46เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ภายในนะครับ เปิดพอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับเพราะว่า ส่วนอื่นนี่ก็ประกอบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ประกอบฝาก็ สามารถติดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องยันมานะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูนะครับ โอ้ เสียงปั๊มเสียงอะไรนะเฮ้ย เห็นท่อน่ากลัวเลยน้อง เอาไอ้น้องเทกำลังกันดิ เทกำลังเทกำลัง ค่อยๆค่อยๆค่อย ไอ้หลุดตรงนี้มันไม่ค่อยสู้ตามมือแล้วความรู้สึกมันช้า เล็กนิด เป็นไง ได้อ่ะ เกณฑ์แรงดันเขียนไปยัง เสียงเฟืองก็ยังดังนะครับ เสียงเฟืองก็ยังดังอยู่ โอเคนะครับ
พยายามเสือกลมมันแรงๆนี่เข้าหน้าหมดเลยนะ
<laughs> ลมควันเอง <laughs> ทีนี้ก็ต่อสูงดีกว่าก็อย่างเงี้ย <laughs> ไปข้างหน้ามันก็เหมือนดันควันมาหาเราเลย
ใส่เก่าก็ไม่ต้องมาเติมนะ
อะไรอ่ะ
ใส่เก่าก็จะไปใส่เครื่องที่บ้านเขา
อ๋อ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับเครื่องนี้ก็ จะได้นะครับก็เหลือแค่ลองเอาไปเทสนะครับ มาก็ตอนนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้กำลังใส่ฝาสูบนะครับแล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ เมื่อกี้แต่ของมาดูรอบนึงแล้วนะครับ ไปแล้ว ได้ไหม เป่าให้รู้ด้วยน้อง ตันเต็มหมดในรูนะ โอเคโอ้โหดูด้านจะตันเลย ดูนี่ เป่าไปที่อื่นเด้อ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งวาล์วแป๊บนึงนะครับผม นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็
จะมาทำไมวะเนี่ยลวดก็มี
เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้ำเอาติดแค่พอแป๊บๆก่อนเพราะว่า เรารอกาวมันแห้งนะครับตัวนี้นะฝาอุดนะครับเดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวติดให้พอ รู้ว่าติดได้นะครับเดี๋ยวลองกำลังเดี๋ยวดูตาร์ทมือนะครับ แชะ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  ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเดี๋ยวน้ำมันดัน ของเลขก็ได้ไหม ของเลขหน่อยดิ อ๋อเดี๋ยวพัง พอเดินเบาได้ไหม ดูแล้วคงจะลองกำลังไม่ได้ครับมือแตกแน่เลยเนี่ย เจอสี่เฟืองเอาไว้ไม่เหลือแน่ น้ำมันไหลหยดเลยน้อง ได้ไหม ดูน้ำมันให้ดีนะว่ารั่วตรงไหนป่ะ ไม่น่ามีเนาะ
เขาให้เดินเบาไอ้ต๋องเราเดินดับเลย
อ่ะก็ถือว่าติดง่ายนะครับก็มองโดยรวมๆนะครับ ก็มากองอันนี้ก็เปลี่ยนอีกหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวติ๊กเกอร์เราติดเลยเพราะว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับของเขานะครับ เป็นหม้อกรองแห้งนะครับ นี่นะครับเราดูสภาพในนะครับ เพราะว่าดูแล้วจะหาซื้อไม่ได้นะครับแถวบ้านนะครับ เอาเก็บ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับอยากก็ได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ